ตายหนึ่งคนก็น่าจะคุมง่ายขึ้น อ้าว <laughs> เอาไม่เห็นเลย หาไม่เจอดิ <laughs> ไม่รู้ดิ หาว่ะ นะ คลิปนี้ผมมี build ของเจ้าตัว Unknown ใน Dead by Daylight ให้ทุกคน ลองดูหรือว่าเอาไปลองเล่นตามดูก็ได้นะครับ ซึ่ง build ที่ผมเอามาเนี่ย มันจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการติดสถานะ undetectable หรือว่าสถานะหายตัวครับ ซึ่งทำให้ sur เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน และบางทีเราก็ warp ไปนู่น warp ไปนี่ แล้วก็ได้ตีฟรีบ้างเป็นบางจังหวะ ซึ่ง build ที่ผมเอามาเนี่ยมี perk อะไรบ้าง ก็คือมี perk Unforeseen perk นี้เนี่ย กระทืบเครื่องแล้วเราก็จะย้ายเสียงหัวใจของเราไปอยู่ที่เครื่องนั้น 30 วิ แล้วก็ติดสถานะหายตัวด้วย perk ที่ 2 ก็คือ Machine Learning perk นี้เนี่ยถ้าเรากระทืบเครื่องแล้วเราจะ compromise เครื่องนั้นเอาไว้หรือควบคุมไว้ ถ้าเกิดเครื่องที่เราควบคุมไว้มันเสร็จเนี่ย เราก็จะได้สถานะหายตัวแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น 8%เป็นเวลา 60 วิครับ perk ที่ 3 ก็คือ Tinkerer perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเครื่องนี่มันซ่อมถึง 70%แล้วอ่ะเราก็จะได้เสียงแจ้งเตือนแล้วเราก็จะหายตัวเพิ่มขึ้นอีก 16 วิ แล้วก็ perk สุดท้ายคือ perk Hex Plating perk นี้เนี่ยถ้าเกิด sur เขาโดนแขวนแล้วเขามีคนช่วยลงมาเขาก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวทำให้เขาต้องมานั่งแกะโทเทมแล้วเขาก็จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจของเราทำให้เราเนียนมากขึ้นไปอีก สอง perk เนี่ยมัน combo กันได้เพราะว่า ไอ้ perk เนี่ยมันจะบอกว่าเครื่องไหนมันใกล้เสร็จแล้ว ส่วนไอ้ perk เนี่ยเราก็คืออยากจะไปกระทืบเครื่องที่มันใกล้ซ่อมเสร็จแล้ว เราก็จะได้ buff ของ perk นี้มาทำให้เราติดหายตัวเพิ่มขึ้นอีก 60 วิครับ ส่วนตัว add-on ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ add-on สีน้ำตาล Blurry Photo หรือ รูปภาพเบลอ ถ้าเอาชื่อไทย ก็ perk เนี่ยผมว่าผมชอบนะ เพราะว่ามันทำให้เวลาเรา teleport เนี่ยเรากลับมาวิ่งไวได้เร็วขึ้น มันทำให้เรา teleport แล้วเราวิ่งไปตีได้เลย บางทีมันช่วยใน loop แบบบาง loop ได้อย่างเช่นแบบสมมติบ้านใหญ่เงี้ยเราวนกับเขาแล้วก็วางตัวปลอมไว้ฝั่งหนึ่งแล้วเราก็บีบให้เขาวิ่งไปฝั่งนั้นแล้วก็ warp ไปตีได้ มันก็ช่วยได้อยู่ แล้วก็ อีกอันหนึ่งผมก็ เอาอันนี้มาเพราะว่าให้มันเห็นแบบระยะออร่าตัว warp ได้หรือจริงๆจริงๆ อันนี้อะไรก็ได้แหละผมมองว่า add-on ใช้อะไรก็ได้นะ ใครอยากปั่นๆหน่อยก็เอาอันนี้ไปก็ได้ทำให้ร่างปลอมที่ทิ้งไว้ มันมีระยะเสียงหัวใจมันกับไฟแดงเหมือนกันนะเอาไว้แบบบางทีก็แบบเอาไว้หลอก sur ได้หรือไม่ก็ เอาอันนี้ไปก็ได้ครับทำให้เขาติด ไม่สถานะไม่รู้ตัวเพิ่มขึ้น เวลาอยู่ใกล้ตัวร่างปลอมที่เราทิ้งไว้ หรือจริงๆอะไรก็ได้ อันนี้ผมมองว่าก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าใครอยากเล่นอะไรก็ได้ ผมแค่หยิบอันนี้ไปเฉยแต่ที่ผมแนะนำก็คืออันนี้ครับ อันเนี้ยช่วยได้เยอะดีด้วย โอเคก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ลองเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ เข้าเกมมาแล้วแต่เรามาลองดูว่า build นี้มัน work ไหมผมก็ไม่แน่ใจ แต่น่าจะฮาอยู่โอ้โหเริ่มมาก็หายตัวเลยวะ โคตรเหมาะเจาะจริงๆเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะคิดว่าไม่ก็เครื่องเนี้ยลองนี่ มาหนึ่ง โดนก่อน ฟาดก่อนหนึ่งที ให้ไม้ไหมโอเค ไล่ต่อ บุ๊บ เรียบร้อยโดนหนึ่งอย่างรวดเร็ว ไปเลยน้อง ไม่หายตัวได้มันจริงว่ะ แบบหา โอเคเขาอาจจะอยู่เครื่องนี้หรือเปล่านี่จริงด้วย เดี๋ยวเราทุบเครื่องก่อนนะเอาสิ่งหัวใจมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ไล่เขาต่อ น่าจะเดี๋ยวลองวิ่งตัดมาเขาน่าจะอยู่ ตรงนี้ นี่ไงได้ละ โดนตีหนึ่งทีโดนตีหนึ่งที พยายามเดินตัดนะให้เขามองไม่เห็นเรา เขาจะได้ไม่เอา skill เราออก ยิงไม่ได้วะ มุมนี้ โดนไหมโดดเว้ยเอ้ยโดดเฉยเลย โคตรเอาเรื่อง มาเด แขวนตรงนี้เลยแล้วกันไกลๆไป ยังไม่ได้เอาเสาอีเวนต์เลย ขอแป๊บ โอ้โห ไอ้มันเสร็จเร็วเกินไม่ทันว่ะ แสดงว่าเขาอยู่ตรง เขาน่าอยู่ข้างบนนี้นะนี่ไง โดนอีกหนึ่ง ไปเลย โดดลงว่ะ เจ็บ พับไม้ เฮ้ยไม่พับว่ะ อย่างวะ โอเค เอาต่อเลย ลองตก ไม่ได้ตั้งใจจะซ้ำนะแต่แบบ เขาโผล่มา เครื่องตรงกลางใช้เครื่องตรงกลาง ซ่อมมาวะ คนซ่อมแต่เขาไม่อยู่แล้วอะ หรือว่าไม่ได้มีแค่ไม่ได้พังตั้งแต่แรก ลองเดินดูแล้วกันนะว่ามันอยู่แถวไหนบ้าง แบบนี้มันมืดว่ะ มองไม่ค่อยจะเห็นเลย แล้วอยู่ไหนกันวะ นี่ไงเจอละ ไม่โดน ลองเดินตัดหน้าดูดิ ว่า ดักได้ไหม เพราะเราก็หายตัวอยู่นะเขาไม่เห็นเรา นี่มาละ ตรงนี้ ไม่มีที่เล่นน้อง บีบเขาให้อยู่ฝั่งนี้เขาจะได้ หาที่เล่นไม่ได้ ชิ่งไปไม่โดนโดดเว้ย อ๋อ ก็อยู่ไกลแล้วนะ โดนหนึ่ง เรียบร้อย มันนี่เลยน้อง เดี๋ยวนี่มันก็เจ๋งนะแบบเซอร์มันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนแล้วแบบ มันก็เล่นง่ายอยู่ เครื่องน่าจะเสร็จแล้วเรารีบไปก่อน ทันปะวะ เนี่ยเราก็ ยิงช็อตสูงไป ไม่โดนแต่เขาน่าจะออกแล้วนะ น่าจะมีเวลามากพอให้เราไปกระทืบอยู่ ทืบก่อน เพราะเขาไม่เห็นโทเทมไฟหรอวะ เขาไม่เห็นโทเทมไฟอ่ะ เขาน่าจะวิ่งมาทางนี้ปะ เขาน่าแอบอยู่นี่โอเคเขากลับไปวะ ไล่กันเลยโอ้แต่ไกลนะ ไล่ได้ปะวะ ไอ้ถ้าเล่นลูปได้อยู่ อ้าว อะหลอกอะหลอก อะหลอกอะหลอก โดนเดี๋ยวชิ่ง เอายังไงน้อง เอายังไงน้องเอายังไงน้องเอายังไง นี่ไงเอายังไงเอายังไง เอายังไงดี ผมไม่ได้วะหายก่อน เด้งได้ปะได้วะ มาดิวะ น้องวนไปก่อนนะเราทำอะไรไม่ได้ เด้งไป อ้าวเสร็จเรียบร้อยโดน เออเดดฮาร์ด เอา warp มา warp มาก็โดนต่อ ไม่มีไม้แล้ว เขาไม่ซ่อมเครื่องนั้นจริงเหรอวะ เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะ <laughs> อยากได้ perk เลย โอ้มันไปซ่อมเครื่องอื่นกันนะเด็แม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยใคร อยู่นี่มีป่ะ ไม่รู้ว่ะ ปักไปก่อนแล้วกัน ลองกลับไปดูเครื่องนู้นก่อน เครื่องนี้จะเสร็จแล้วโอเคได้ว่ะ อ๋อไม่ใช่ของอีเวนต์นี่ว่ะ โอ้ เมื่อไหร่จะได้ใช้ไว้ perk เนี่ยทืบทีแม่งไม่เคยมีแบบ เครื่องที่กระทืบแม่งไม่เคยเสร็จเลย ไม่โดนว่ะ นี่เราวิ่งเร็วพร้อมหายตัวนะ น่าจะ ได้อยู่ ดักทางเขา ดักเขา ดักได้ไหม ไม่โดนว่ะ โดนละ มีไม้ป่าวะตรงนี้ โอ้โห map ฮัลโหล map มึงแกงกูละ เขาปล่อยเขาดีกว่านี่เมานี่ดีกว่า เมาไอ้พวกนี้ดีกว่านี่ กระทืบฟาด โอ้โหไม่โดนป่ะ ต้องค่อยๆเล็งนะตรงนี้เขาปล่อย เขาพาไปตรงเครื่องเสร็จว่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็ต้องมาเอ้ยใครวะ ใครวะ โอเค กลับดีกว่าวะเริ่มไม่ดีละไอ้เหี้ย เริ่มไม่ดีแล้ว ไล่เพลินไปหน่อยวะ ไม่ได้คุมเครื่องเลย ต้องเริ่มแขวนแล้วอะตอนนี้ทุกคนเจ็บนะแต่แบบ ไปไหนแล้ววะ เอาเฮ้ย <laughs> โอเค โอเคเลย สวัสดีครับ เหลือเครื่องตรงไหนบ้างวะเนี่ย มีคนตรงนี้ เอาตายแล้วนี่หว่าโอเค ตายหนึ่งคนก็น่าจะคุมง่ายขึ้น อ้าว <laughs> เอาไม่เห็นเลย หาไม่เจอดิ <laughs> ไม่รู้ดิ หาวะ นะมีใต้ดินปะวะเผื่อเอาลงใต้ดินได้ โอเคไม่มีไม่เป็นไร แต่กูแขวนตรงไหนได้บ้างก่อนตอนนี้ โอ้โหทันปะวะโอเครีโมทฮุกสวย เกือบละ 1 2โอเคเครื่องนี้ นี่ไง มีคนอยู่เปล่า ยิงด้วยนี่ไง นี่ไง ไม่เห็นไฟแดงโอ้โอ้ เฮ้ย อะไรวะ โดนก่อนหนึ่งที ไม่ได้วะ ไม่ถึงวะ เอ้ยใต้ดินอยู่นี่นี่ว่ะทำไมไม่เห็นวะตอนแรก ข้างบนมันจะเสร็จแล้วอ่ะ แขวนใต้ดินทันปะวะ ลงไปก่อน ไม่มี warp อ๋อน่าจะ warp ตรงนั้นได้แต่ไม่ทันละ โอเคมีคนอยู่ตรงนู้น ลองเดี๋ยวเราอ้อมไปหาก่อนต้องไปเช็คเครื่องนี้ว่าเอ้ย เอ้ยขายเอ้ย เอ้ย เอ้ยตรงนี้ถิ่นพี่เนาะเอ้ยกดไม่ติดกดไม่ติด แต่ได้วะ อ๋อ โอ้โหเติมโทรศัพท์วะ นี่ยังมีคนไปจริงด้วย กลับไปเช็คเลยนี่มา ไม่ให้ ง่ายๆหรอก กัดตันไป ฟาดหนึ่งที ไม่ติด ไม่โดน ไม่เป็นไร ไปไหนละ ไอ้ โดนหนึ่ง โหมึงมีไม้กี่แผ่นนะฮัลโหลเอาพับปิดแผ่น เราพับปิดแผ่น น่าจะได้นะ โอ้กันตันหมด โอเคไม่ได้ตั้งใจให้มันเด้งไปทางนั้นแต่ มันไปแล้ว ไม่ถึงวะกลับก่อนคุมเครื่อง มา เดนไฮแล้วกูลืม เดนไฮแล้ว ปักกลัวไปก่อน แล้วโทรศัพท์ปะวะ ไม่โดนวะ เฮ้ยคุมมั่วไปหมดเลย ต้องเอาตายแล้ววะโอเค เขามีแทงหลังปะวะ อุ้มไปก่อนแล้วกัน โอเคมีวะ รู้เรื่อง คุมเครื่องก่อน เครื่อง ว้าผิดตัวฮัลโหล ไม่โดด ทึบเครื่องเอาหายตัวก่อน เอ้ยโอเคไม่ได้ละ เครื่องนู้นมันจะเสร็จละ รีบไปก่อน ไม่โดน ต้องทุบเครื่องว่ะเดี๋ยวมันเสร็จ ไม่มี perk ถุงเครื่องนี่แม่งเล่นยากจริงๆนะ แบบ เครื่องมันปั่นอย่างไวเลย ไอคนก็ไปปั่นนู่นแล้วไอ้นี่ก็มาปั่นตรงนี้ ต้องรีบเอาออกคนหนึ่งว่ะ นี่ไง นี่เรียบร้อย ไปเลย ไปก่อนหนึ่ง แขวนบลูทูธเพื่อความว่องไว แล้วก็วาร์ปไปตรงกลาง แล้วก็ไม่มีไม่อยู่ เครื่องนู้นป่าวะ เครื่องข้างบน นี่ไงล้มต่อ น่าจะอยู่เครื่องนู้นนั่นแหละ เราเดินไปแถวนู้นเลยมันจะได้คุมเอ๊ะ ใต้ดินทันนั่นแหละเครื่องนั้นมันยังพังอยู่เลย โอเค ตายแล้วแขวนคนละหนึ่งทีนี่แม่ง ใจดีเกินไปปะวะ <laughs> อีกคนนึงก็เราได้หลุมก็ไม่เป็นไรนะผมขี้เกียจหาละ แต่ถ้าได้ก็ดี ถ้าเขาได้หลุมก็โอเคให้เขาไป เฮ้ยแต่กูเจอว่ะ ฮ่าฮ่าแต่กูเจอว่ะ เรียบร้อยเดี๋ยว เราน่าจะทิ้งตัวปลอมไว้ได้นะถ้า ก็พอมีบ้างอะ ก็วาร์ปได้อยู่แต่เราเดินไปดูฝั่งนู้น มองเห็นว่าจากตรงนี้เนี่ย โอ้มันไกลอยู่นะเนี่ย แล้วมันประตูมันไกลยังวะฮัลโหล เห็นปะ ไม่มี วาร์ปไปดูตรงนั้น นี่ไง ไม่โดน ไม่ทันน้อง ไม่ทันอะไรไม่ทันไม่ทัน ไป GG ครับ4 คิวได้อยู่แต่ว่า แอบตึงนิดนึงนะตรงไม่มี perk ถ่วงเนี่ย แต่ยังไหวอยู่เนี่ยพอมันไม่มีเสียงหัวใจนะบวกกับตัวนี้มันเงียบโอ้ยทำไมมี2ตัวมันเงียบเงียบด้วยมันก็แบบตัวนี้มันเงียบอ่ะมันเดินไม่ค่อยมีเสียงมา แล้วมันก็ยิงไกลได้ด้วย พอบวกเขาไม่รู้ตัวมันก็ ว่าโอเคอ่ะนี่2แต้มตึงๆไป GG ครับ ก็ perk ทั่วไปนะแต่มีแทงหลังกัน3คนโดนไป1คน ก็เป็นไงบ้างครับกับเซต perk ที่ผมเอามาโชว์ทุกคนวันนี้ก็ จากที่เล่นดูผมคิดว่าเซตนี้ยังเปลี่ยนได้อีกนะไอ้ perk เนี่ย Machine Learning เนี่ยผมว่าเราเปลี่ยนเป็น perk อื่นได้อยู่เช่นถ้าเกิดเราใส่แบบ Eruption อย่างนี้ก็ได้นะเปลี่ยน Eruption มาช่วยถ่วงเกมหน่อยก็ น่าจะเล่นง่ายขึ้นหรือไม่ก็ใส่Call of Brine ก็ได้เพราะว่าเครื่องที่เรากระทืบเนี่ยบางทีเซอร์เขาก็ไม่กล้ามาซ่อมเครื่องนี้มันจะได้ช่วยลดไว้ให้มันไวๆหน่อย หรือไม่งั้นก็ใส่นี่ก็ได้ครับ Nowhere to Hide perk ของ The Night เอาไว้ให้เราช่วยหาคนได้ ก็ ไอ้ perk เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราพังเครื่องแล้วเรา warp ไปใช่ไหม ไอ้ perk เนี่ยระยะ24เมตรมันอยู่ที่ตัวเราก็คือภายใน5วินั้นอะถ้าเกิดเรา warp ไปเราก็ warp ไปดูที่อื่นได้เผื่อบางทีแบบ warp ไปแล้วเจอคนมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ perk นี้ ก็ หรือจริงๆใส่ perk อื่นก็ได้นะ ใส่ป๊อปก็ได้นะใส่ป๊อปก็ได้ใส่อะไรก็ได้ที่มัน จริงอะไรก็ได้แหละ <laughs> ก็ปรับเปลี่ยนตามที่คนอื่นชอบนะครับก็ ใครอยากได้บิวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเผื่อผมเอามาลองทำดูหรือไม่ก็เดี๋ยวอนาคตผมก็ลองทำตัวอื่นเพิ่มขึ้น ก็ใครชอบก็กดไลค์ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ